คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่ห์มายา ซึ่งเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่า แอะ คือ อ๋อ โอ้ยตายตาย โทษนะคะถ้าตบกันขนาดนี้ไม่ทราบอันนี้ละครโรแมนติกดราม่าหรือว่าละครฆาตกรรมกันแน่คะนี่เอ๊ะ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  คุณผู้ชมคะแม้เรื่องราวระหว่างวาวามินและหลุยส์อาจจะดูดุดันไปสักหน่อย แต่เมื่อนางเอกอย่างเบลล่าก้าวเข้ามาบรรยากาศก็ดู soft ลงทันที คุณพระช่วยไม่ได้ทรงไม่ได้ soft อะไรเพราะนางเอกก็มาร่วมตบกับเขาด้วย ใส่อารมณ์ซะจนทีมงานต้องเข้ามาแยกเลยทีเดียว โอ้ย สาบานอีกทีสิคะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครโรแมนติกดราม่าจริงจริง
อย่าตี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 กันเนอะอย่าตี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 กันเนอะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ถ่ายทำฉากตบตีกันมาอย่างยาวนานนักแสดงก็ย่อมต้องหมดแรงเป็นธรรมดา และสิ่งที่ปรารถนานั้นก็ย่อมต้องเป็น
กินกันหมดแล้วอยู่
แอะ ลูกชิ้นทอด
กินไป
คือแบบสลายเลย
ไปเลยไปนะไปนะ
เอ๊ะกินจริงกินจังกันมาก เอ๊ะโทษนะคะลักษณะหิวขนาดนี้ไม่ทราบว่าเพิ่งเสร็จจากฉากตบหรือว่าเพิ่งผ่านการรบมากันแน่คะทุกคน
กินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ
คุณผู้ชมคะ ศึกในครั้งนี้จะจบลงได้ ย่อมต้องมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาก็คือโป๊ปธนวัฒน์นั่นเองโดยในฉากนี้โป๊ปจะต้องเข้ามาจับแขนเบลล่าและหมุนเวียงเพื่อหันมาจ้องหน้ากัน ซึ่งการถ่ายทำนั้นก็ดูจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก
4 3 2
ใกล้กล้องไหม
3 2
ขอที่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  ไม่ที่มันมือหลุดไป ขอที่ดิ
พี่ชา
โฟกัสไม่ชัด
ติดอีกแล้ว ผมหนูไม่สวยอ่ะอันเนี้ย ผมมันเป็นอย่างเงี้ย
ผมได้ ผมได้โอเคแล้ว
โอ้ยไม่ยุ่งยากเลยแค่ไม่รู้ว่าฉากนี้จะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อีกนาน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 แค่ไหน